สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกรนะคะ มาดูกันนะคะว่าความรักธาตุดินของคุณ หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์นี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ส่งกำลังใจเข้ามาในคอมเมนต์นะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ มาดูกันนะคะว่าความรักธาตุดินของคุณจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย สามราศีนะคะพฤษภกันมังกร เห็นบางคนบอกว่าไม่ได้ลงราศีไว้ในธาตุก็บอกทุกคลิปว่ามีราศีอะไรบ้างนะคะ โอ้ ว้าว โอเคค่ะ ชาวธาตุดินคะ มีอารมณ์ความรู้สึกว่าคุณรักคนรักของคุณอะรักมากมายอะเหมือนกับลักษณะที่ว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่เลยสำหรับชีวิตคุณนะคะ คือเหมือนกับว่าหนึ่งอย่างเลยที่เห็นก็คือ คุณอาจจะไม่เคยเจอใครลักษณะแบบนี้มาก่อน ไม่เจอใครที่เป็นแบบเขามาก่อนทำให้คุณรักอะเรามองว่าคุณทั้งรักทั้งแบบว่า เรามองว่าหลงด้วยด้วยหลักนะคะ มองว่าหลง แต่ความรักความสัมพันธ์ของคุณอะดูช่างมีอุปสรรคมากมายนะคะ แต่อุปสรรคครั้งนี้กลับกลับเป็นฝ่ายคุณหรือเปล่าที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ คุณพยายามแล้วอะนะคะ พยายามประคับประคองพยายามไม่ให้ความสัมพันธ์ของคุณน่ะมันล้มนะคะ ไม่ว่ามีเรื่องอะไรก็ตามเรามองว่าตัวคุณน่ะเป็นฝ่ายนะคะ เป็นฝ่ายดูแลหมดเลย เป็นฝ่าย แก้ไขปัญหาทุกสิ่งอย่างนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเต็มๆว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ อืมเขาเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์รักสามเศร้า เป็นความสัมพันธ์รักสามเศร้าไม่พอ แถมคนของคุณนั้นมัวแต่เอาแต่ความยึดยึดเรามองว่ายึดหลักความสุขให้กับตัวเองอะค่ะ โดยไม่สนใจไม่แคร์ความรู้สึกของคุณเลยว่าคุณจะเป็นยังไงนะคะ ห่างเหินด้วยตอนนี้เรามองว่าห่างเหินกันมาสักพักแล้วด้วยนะคะ บางคู่นะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า มันเหมือนกับว่า คุณยังไม่ลืมเขาอะ เรามองว่าคุณยังไม่ลืมแล้วก็ยังคิดถึงนะคะ แต่ด้วยความไม่ลืมด้วยความคิดถึงยังไงก็ตามที คุณย่อมรู้ตัวเองอยู่แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างระหว่างคุณกับเขาความสัมพันธ์ตรงเนี้ย มันเหมือนกับ มันไม่สามารถเป็นแบบเดิมได้แล้วอะเหมือนกับตอนที่คุณกับเขารักกันใหม่ๆอะค่ะนะคะ เป็นขึ้นมันฟ้องขึ้นมาชัดเจนมากว่าคนของคุณอะมัวแต่เอาความสุขเข้าหาตัวเองมัวแต่นึกถึงแต่ตัวเองนะคะ โดยไม่แคร์ความรู้สึกของคุณเลย อีกอย่างมันไม่ใช่เป็นปัญหาของคนสองคนซะด้วยสิ มันเป็นปัญหาของคนอื่นเข้ามาแทรกแซงอะเป็นความรักที่ว่าน่าจะมี ถ้าจะให้เราบอกว่าคุณอาจจะไปจับโป๊ะอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะนะคะที่คนของคุณน่ะมีคนอื่นมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณผิดหวังเสียใจด้วยอ่ะแต่ก็ยังไม่ลืมเขาอ่ะคือรักมากมายจริงๆค่ะนะคะแต่ก็ไม่สามารถกลับมาเป็นอย่างเดิมได้เช่นกันนี่คือความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะเดี๋ยวมาดูเขาค่ะ มันมีเรื่องฐานะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ มีเรื่องการ เรามองว่าเขามองหาแต่ความสุขให้กับตัวเองมองดูว่าฐานะคู่ควรไหมอะไรประมาณนี้ด้วยถึงหรือแม้แต่กระทั่งว่าก่อนหน้านี้อาจจะเป็นฝ่ายคุณเองก็ได้นะที่พยายามดูแลแล้วปนเปื้อแล้วเปย์แล้ว support แล้วทุกสิ่งทุกอย่างแต่เขาก็ยังมองเล็งเห็นความสุขของตัวเองมาเป็นใหญ่นะคะ แต่ตอนนี้เรามองว่าเขาเริ่มรู้ใจตัวเองอะ เรามองว่าเขารู้ใจตัวเองว่าเขาก็มีใจให้คุณน่ะอยากจะกลับมาไหมเรามองว่าเขาคิดว่า เขายังคิดถึงคุณดีกว่านะคะไม่ได้มองไม่ได้บอกว่าเขาอยากจะกลับมาเลย มองว่าเขายังมีใจให้คุณน่ะยังรักคุณนะคะแต่เนื่องด้วยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาแบบนี้แล้วนั้นเนี่ยทำให้เขารู้สึกคิดว่า ทุกสิ่งทุกอย่างคือเขาก็เหมือนกับว่าพยายามอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองแล้วอะไม่มีคุณเขาก็อยู่ได้ค่ะเพราะเขามองหาความสุขให้กับตัวเองนะคะมองหา อืมถ้าจะให้บอกว่ามองหารักใหม่ไหมไม่ได้บอกว่ามองหารักใหม่อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีคนอื่นก่อนหน้านี้แล้วด้วยซ้ำแล้วคนอื่นอ่ะคือพร้อมที่จะไปพร้อมที่จะปนเปื้อเขาพร้อมที่จะมอบความสุขให้เขาได้เขาเลยเลือก เลือกเส้นทางอื่นนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะแต่เพียงแต่ว่าใจเขาว่าคิดถึงคุณแค่คิดถึงค่ะแต่ไม่ได้บอกว่าจะกลับมาเท่านั้นเองนะคะคิดถึงแล้วก็เสียดายเวลาอดีตที่ผ่านมาเสียดายวันเวลาที่เออ อืมถ้าจะบอกว่าเสียดายบ้างไหม มองว่า แค่เสียดายดีกว่าไม่ได้บอกว่าเสียดายมากเลยแค่เสียดายความรู้สึก หรือแม้แต่กระทั่งว่าเขาอาจจะรู้ก็ได้ว่าทำให้คุณรู้สึกว่าผิดหวังเสียใจในตัวเขานะคะแต่ไม่ได้ทำอะไรได้ค่ะทำได้แต่หาความสุขเข้าหาตัวเองเท่านั้นนี่คือคนของคุณนะคะชาว ธาตุดินเดี๋ยวมาดูความในใจของชาวธาตุดินบ้างค่ะจะสื่ออะไรให้เขารับรู้นะคะ เรื่องราวตรงนี้อาจจะสลับกันได้นะต้องบอกนิดหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นคุณก็ได้หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ค่ะเพราะว่านี่คือการเปิดดวงโดยรวมนะเปิดแบบกว้างๆ บางคนคบหาดูใจกับคนที่เขายึดเอาตัวเองเป็นหลักอะ ยึดว่าตัวเองที่ไหนให้ความสุขได้ที่ไหนปนเปื้อเปเงินได้อย่างเงี้ยมันก็ไม่โอเคนะความสัมพันธ์ถ้ามีเรื่องราวตรงนี้ขึ้นมาแทรกอะ มาดูนะคะความในใจของคุณค่ะชาวดินค่ะ ยังไปไหนไม่ได้เลยอะความคิดคุณยังสับสนยังวนเวียนถึงเขาอยู่เลยตอนนี้ ถึงแม้ว่า ตัวคุณน่ะรู้เองว่าทุกสิ่งทุกอย่างเขาอาจจะมีคนอื่นเป็นตัวจริงเสียงจริงมาก่อนหน้านี้ละเรามองแบบนี้ต่อให้ถ้าเขาไม่ใช่มีคนอื่นเป็นตัวจริงเสียงจริงนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าตัวคุณน่ะอยู่กับเขาเป็นตัวจริงเสียงจริงก็เถอะแต่เชื่อว่าเขามองหาเป้าหมายใหม่อ่ะมันเป็นความรักที่เหมือนกับว่ามันจบมาแล้วอ่ะแต่ใจของคุณคุณยังอาลัยอาวรณ์ใจของคุณยังไม่จบอ่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วค่ะแต่หัวใจของคุณยังไม่ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เท่านั้นเองนี่คือความในใจที่คุณอยากจะสื่อออกมานะทั้งทั้งที่ตัวคุณอยากจะ move on แต่มัน move ไม่ออกอ่ะมันไปไม่ไหวมันเจ็บมันเจ็บตรงนี้มันคือมันเป็นการ เราเราเรียกว่าเป็นการหลบเลียแผลใจดีกว่าหลบเลียแผลใจ แต่ใจก็ยังไปนึกถึงเขาอะค่ะนะคะมันก็เลยทำอะไรไม่ได้จริงๆทำได้แต่ อืม ทำได้แต่พยายามอะพยายามให้กำลังใจกับตัวเองว่าตัวเองอะยังพอมีค่ามากพอนะไม่รู้หรอกว่าอนาคตมันข้างหน้าจะเป็นยังไงก็ตามมองไม่เห็นหนทางเลยนะคะ คือคุณก็ต้องทำคุณก็ต้องคิดแบบนี้นี่คือเรามองเห็นความคิดของคุณว่าคุณมองพยายามคิดว่าตัวเองมีค่ามากเพียงพอที่ จะก้าวไปสู่โลกใบใหม่ของคุณเองโดยที่ไม่มีเขานะคะแต่ใจคุณอะรักและปัดมันขึ้นมาอีกแล้วอะค่ะ Lover อะคุณมันขึ้นมาว่าคุณรักอะรักแล้วก็หลงเขาด้วยแล้วก็ ใจยังไม่ลืมอะค่ะนะคะมองว่าใจไม่ลืมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเชื่อว่าตัวคุณเองก็จะพยายาม move on ให้ได้แหละ แต่มันลืมยากจริงๆนะคะอาจจะเป็นเพราะว่ารักมากมายเหนือใจไปแล้วเคยคิดลงหลักปักฐานไปแล้วเคยจริงจังกันไปแล้วเคยคิดว่าเขาคือคู่ที่เหมาะสมแล้วก็คู่ควรจริงๆไม่คิดว่าเรื่องราวแบบนี้จะเกิดขึ้นมาได้ระหว่างคุณกับเขานะคะมันก็เลยลืมยากนิดนึงเดี๋ยวมาดูนะคะว่า ความในใจของเขาบ้างค่ะ โอ้ เขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในใจของเขาคิดว่าอาจจะเป็นเพราะโชคชะตาฟ้าลิขิตให้มันต้องเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ ใจก็อยากจะมาหาคุณน่ะแต่อีกใจนึงอ่ะเขามองเห็นความสำเร็จ มองเห็นความมั่นคงในชีวิตมาก่อนดีกว่าไหมอะไรประมาณนี้นะคะ โดยที่จะบอกว่าพยายามไม่คิดถึงคุณก็เป็นไปได้และความสำเร็จความมั่นคงในชีวิตของเขาบังเอิญบังเอิญมันมีเรื่องของคนรอบข้างเข้ามาเกี่ยวข้องมันมีเรื่องของผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะเรื่องของผู้ใหญ่ตรงนี้อาจจะเป็นว่าผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยก็เป็นไปได้อาจจะเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายคุณหรือผู้ใหญ่ฝ่ายเขาก็เป็นไปได้นะคะที่ว่าเป็นอุปสรรคระหว่างคุณกับเขาสองคนทำให้เขาเลือกเดินอนาคตของตัวเองในวันข้างหน้าเลือกความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะแล้วเลือกหาความสุขให้กับตัวเขาเองด้วยเช่นกันแต่ถ้าจะให้บอกว่าลืมคุณได้ไหมเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาลืมคุณได้นะคะเพียงแต่เขาจะใช้วันเวลาเท่านั้นแหละค่ะที่จะพยายามรักษาหัวใจของตัวเองนะคะใช้วันเวลาที่จะเขาเรียกว่า วันเวลาเท่านั้นเองที่ทำให้เขาเรียนรู้ชีวิตว่าชีวิตสมควรจะไปต่อยังไงนะคะนี่คือความในใจของเขาเดี๋ยวมาดูค่ะว่าแนวโน้มสิบห้าวันของคุณกับเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะชาวดินนะ รู้สึกว่า อืมความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันไม่ใช่เป็นความสัมพันธ์ของสามเศร้า อย่างเดียวนะมันขึ้นมาว่าเป็นของผู้ใหญ่ด้วยแหละ หรือแม้แต่กระทั่งว่าคนรอบข้างอ่ะไม่ฝ่ายเขาก็ฝ่ายคุณนะคะนะคะที่ไม่เห็นด้วยอ่ะถ้าจะมีโอกาสกลับมา return อย่างเงี้ย มันก็เลย มีผู้ใหญ่ขัดขวางมันก็เลยลำบากนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูแนวโน้มค่ะ สิบห้าวันนี้ค่ะ เครียดค่ะชาวดินคุณเครียดคุณวิตกกังวลน่ะคุณคิดถึงเรื่องแต่เขาตลอดเลยอะค่ะคุณคิดถึงที่ผ่านมาว่าเคยมีความสัมพันธ์ดีๆดีนะคะเรามองเห็นแบบนั้นนะ เคยร่วมด้วยช่วยกันเคยสร้างอนาคตด้วยกันเคย อืมเขาเรียกว่าอะไรคะ เคยสองคนน่ะจับมือแทบจะสร้างฐานะด้วยกันแล้วอะค่ะนะคะที่มองเห็นบางคนแทบจะมีความคิดอะสร้างปลูกบ้านด้วยกันด้วยซ้ำซื้อบ้านด้วยกันซื้อรถด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ความฝันมันพังทลายมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเครียด นะคะ เรามองเห็นว่าบางคนถึงขนาดที่ว่า อยากจะมีอนาคตมีความมั่นคงร่วมกันแล้วอะ แต่ตอนนี้ชาวดินเหรอแนวโน้มสิบห้าวันนี้กับอนาคตอันใกล้นี้นะคะมันย้ำชัดเจนว่าตัวคุณเองอ่ะคิดทบทวนไตร่ตรองนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันมีอุปสรรคเยอะอุปสรรคนี้แหละมันฆ่าหัวใจของคุณมันฆ่าหัวใจของเขานะคะมันไม่สามารถทำอะไรได้เลยทำได้แต่เพียงว่า อืมเสียดายหัวใจที่มอบให้นะเสียดายวันเวลาที่สูญสิ้นไปนะวันเวลาที่เคยปลูกต้นรักด้วยกันมาเคยสร้างฐานะด้วยกันมานะคะทำได้แต่แค่นั้นค่ะแล้วก็ก้มหน้าก้มตาทำงานรับ ยอมรับโชคชะตายอมรับฟ้าลิขิตไปน่ะทุกสิ่งทุกอย่างเขาบอกมันพังทลายต่อหน้าต่อตาจริงๆหัวใจของคุณมันเหมือนแตกสลายอะแตกสลายไปพร้อมกับเขาแล้วอะค่ะนะคะมันไม่สามารถกู่กลับได้เลยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ มันเป็นอะไรที่ตั้งแต่แรกแล้วล่ะที่เรามองเห็น มองเห็นว่ามันไม่ได้มั่นคงอะแต่ไอการไม่ได้มั่นคงตรงเนี้ยมันเป็นการพังเพื่อ เป็นการพังแล้วก็มาตอกย้ำค่ะตอกย้ำความสัมพันธ์ของคุณที่ว่ามันไม่โอเคแล้วมันจบจริงๆแล้วนะคะมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเครียดวิตกกังวลและความเครียดวิตกกังวลตรงนี้เนี่ยกลับกลายเป็นว่า ก้มหน้าก้มตานะคะคุณก้มหน้าก้มตายอมรับสภาพหัวใจของตัวเองว่าหัวใจของตัวเองอ่ะโอเคครั้งหนึ่งนะคะเคยรักเขามากมายเลยก็เป็นเป็นเพียงว่าเก็บเขาเป็นความทรงจำเก็บเขาเป็นความรักที่อยู่ในใจเสมอที่ว่า ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปไหนนี่คือแนวโน้มของชาวธาตุดินที่คุณยังไม่ได้เปลี่ยนใจรักเขาค่ะยังคงมีความรักมอบให้เขาเต็มเปี่ยมมากๆเลยค่ะถึงแม้ว่าเรื่องราวของคุณกับเขามัน เรามองว่ามันจบอะ จากที่มันไม่ค่อยมั่นคงอยู่แล้วอะจากที่ว่ามัน มันจะล้มจะล้มอยู่แล้วกลับกลายเป็นล้มต่อหน้าต่อตาเลยค่ะนะคะ มาดูนะ ว่าแนวโน้มฝั่งเขาบ้างนะคะว่าจะเป็นยังไงนะ ต้องขออภัยจริงๆด้วยนะคะที่ทำคลิปช้าเพราะรู้สึกว่า สองสาม วันนี้ปวดหัวมากๆเลย โอ้ คนรอบข้างจริงๆเรามองว่ายังไงก็ต้องเป็นคนรอบข้างแล้วก็ผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ที่ทำให้เขารู้สึกว่าอืมมันไม่สามารถจริงๆภาระหน้าที่เขาก็เยอะภาระหน้าที่ที่ผู้ใหญ่มอบหมายให้ภาระหน้าที่ที่ว่าต้องมาย้ำใจกับตัวเองย้ำความคิดกับตัวเองว่าเรื่องตรงนี้ผู้ใหญ่ไม่โอเคนะเรื่องตรงนี้เป็นผู้ใหญ่มีปัญหานะนะคะทำให้เขาคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างขอให้เรื่องราวความทรงจำระหว่างคุณกับเขาอ่ะ ให้มันค่อยๆละลายหายไปค่อยๆให้มันลบเลือนไปจากใจตามกาลและเวลาดีกว่านะคะทำได้แต่นิ่งทำได้แต่พยายามไม่คิดถึงคุณอ่ะมันเหมือนกับว่าโอเคยอมค่ะยอมเอาหัวใจของเขาอ่ะเขาก็ยอมเอาหัวใจของเขาตายไปกับกาลเวลาจริงๆนะคะเรื่องราวระหว่างคุณของเขาโดยระหว่างคุณกับเขาโดยที่เขาไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่เขาจะเลือกอะไรได้เลยแล้วก็ทำอะไรได้เลยนะคะเพราะว่ามันมีเรื่องของคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องคนรอบข้าง ไม่ว่าฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขาก็ตามที่เขาฟ้องมาแบบนี้นะคะนี่คืออนาคตสิบห้าวันนี้หรืออนาคตอันใกล้นี้ ที่เขาบอกว่าเขาก็เจ็บค่ะไม่ใช่ไม่เจ็บแต่ขอให้ความทรงจำครั้งนี้เนี่ย เป็นความทรงจำอาจจะเป็นความทรงจำครั้งสุดท้ายที่เขาขอให้มันเลือนหายไปกับกาลเวลานะคะให้เวลาเป็น เยียวยารักษาบาดแผลใจไปเรื่อยๆนี่คือแนวโน้มฝั่งเขานะ เดี๋ยวมาดูนะคะ บทสรุปชาวดินค่ะพฤษภกันมังกรนะคะเขาจะอะไรให้จะให้อะไรคุณบ้าง คิดถึงอ่ะคุณคิดถึงจนคุณเลิกคิดถึงละเขาบอกแบบนี้นะ เขาเขาบอกว่าคุณคิดถึงจนเลิกคิดถึงหวังจนเลิกหวังนะคะนี่คือบทสรุปว่าคุณอาจจะเป็นแบบนี้ก็เป็นไปได้ แล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณคิดแล้วอะทบทวนไตร่ตรองแล้วให้คุณรอไปก็ไม่มีโอกาสให้คุณคิดถึงไปก็ไม่มีโอกาสนะคะ นี่เขาทุกสิ่งทุกอย่างเขาบอกมันพังอะมันพังจนมัน มันหักเลยอะค่ะนะคะมันหักด้วยความหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งณที่นี้นะ คือยอมหักไม่ยอมงอด้วย นะคะเราเห็นแบบนี้ว่ายอมหักไม่ยอมงอแน่ๆในความสัมพันธ์ครั้งนี้ทำให้คุณ รอแล้วจนเลิกรอคิดถึงแล้วจนเลิกคิดถึงนะคะก็พยายามทำงานวนไปอยู่กับตัวเองคนเดียววนไปแต่ถ้าจะให้บอกว่าทำแบบว่ามีหัวใจไหมเขาบอกว่าคุณโอเคค่ะงานของคุณคุณมีทำคุณยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองแต่หัวใจของคุณมันไม่ได้ยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างที่คุณเป็นอยู่ทุกวันนี้ค่ะหัวใจของคุณมันห่อเหี่ยวมากๆเลยนะคะนี่คือบทสรุปของคุณนะคะเขาบอกว่าเพราะความที่คุณไว้เนื้อเชื่อใจเขาเพราะความที่คุณคิดว่าเขาก็คือคนที่จะปกป้องหัวใจคุณได้ปกป้องชีวิตคุณได้คุณทุ่มให้เขาสุดตัวไปละนะคะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่า เรียกว่าอะไรอะ เรียกว่าหมดเรียกว่าท้อใจดีกว่าไม่ใช่ว่าหมดใจค่ะเรามองว่าคุณท้อใจอะรอ รอแล้วรอเล่านะคะคิดถึงแล้วคิดถึงเล่ามันไม่เป็นจริงสักทีมันรอไปต่อไปไม่ไหวก็ พยายามอยู่กับตัวเองให้เป็นเท่านั้นนะคะอยู่กับตัวเองให้เป็นไม่เท่าไหร่อ่ะ ใจคุณห่อเหี่ยวมากเลยที่เรามองเห็นนะเพราะว่าคุณมอบหัวใจไปให้เขาดูแลแล้วอ่ะหัวใจคุณไปอยู่ใน หนึ่งในสี่ห้องหัวใจของเขาไปแล้วอะค่ะนะคะไม่ได้อยู่กับตัวคุณเลยนี่ก็คือเรื่องราวของชาวธาตุดินนะคะเดี๋ยวมาดูค่ะ ว่า คนโสดบ้างดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อาจจะทำคลิปช้าจริงๆค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าสองสามวันนี้ปวดหัวมากๆมาดูกันนะ คนโสด ว้าว โกยเงิน ยุ่งกับเงินยุ่งกับงานมากๆนะคะคนโสด ปิดหูปิดตาตัวเองเลยอะค่ะเรามองว่าถ้าบอกว่าถ้าการที่คุณปิดหูปิดตาตัวเองตรงนี้แปลว่ามีคนเข้ามาหาคุณแน่ๆนะคะ แต่คุณปิดหูปิดตาตัวเองอะไม่อยากจะรับรู้ไม่อยากจะเริ่มต้นกับใครนะคะ เราเชื่อว่าน่าจะมีคนเข้ามาแหละไม่งั้นสภาพคุณไม่ปิดหูปิดตาอย่างนี้หรอกมีคนเข้ามาจริงๆค่ะนะคะคุณหวังอย่างเดียวเอง ขอให้ชีวิตฉันมั่นคงขอให้มีเงินเยอะๆ ขอให้มีงานที่มั่นคงงานเงินมั่นคงเมื่อไหร่ นะคะ เอ่อเขาเรียกว่างานเงินมั่นคงเมื่อไหร่เดี๋ยวเรื่องอะไรดีๆก็จะตามเข้ามาเองนี่คือสิ่งที่คุณวาดหวังเอาไว้นะ หวาดระแวงด้วยนะคะหวงความโสดด้วยหวงให้ใครบางคนคนในอดีตเท่านั้นเองที่คุณแอบรอคอยเล็กๆน้อยๆที่คุณแอบมีความหวังคือเสี้ยวหนึ่งของหัวใจที่คุณหวังอ่ะคุณก็บอกว่าโอเคก็ขอให้ได้หวังนะคะแต่หวังแบบลักษณะว่า เขาเรียกว่าอะไรอะหวังแบบลักษณะที่ไม่รอผลลัพธ์ไม่รอผลตอบแทนไม่รู้ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงแต่ขอให้ได้หวังนะคะ นี่คือคนโสดของ ชาวดินนะคะปิดกั้นตัวเองมากๆอ่ะ คือใครเข้าหาก็ยากยากอ่ะนะคะ ลักษณะที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เรามองว่าชาวดินบางคนช่วงนี้อาจจะเป็นคนสองบุคลิกด้วยนะบางทีก็เดี๋ยว เดี๋ยวอยากคุยกับคนนู้นคนนี้แต่พอมีคนมาคุยคุณกระโดดหนีอ่ะ คุณไม่สนใจอ่ะคุณปิดกั้นอ่ะนะคะลองแบบว่าเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรโยนหินถามทางหรือเปล่าหรือว่าไปแหย่ใครเล่นๆหรือเปล่าแต่พอคนอื่นเขาเอาจริงปั๊บคุณพอเลยคุณบล็อกเลยคุณไม่สนใจอะไรเลยประมาณนี้ด้วยอะค่ะนะคะ เดี๋ยวมาดูนะ หวงความโสด ไม่อยากเสียใจอืมเรามองว่าคุณไม่อยากจะเสียใจ เรามองว่าคุณนะทุกสิ่งทุกอย่างคุณสามารถอ่ะคุณบอกว่าคุณสามารถคุณจะเลือกคนด้วยเซนส์ของคุณจริงๆนะคะใครเข้ามาแล้วไม่ใช่คุณก็ไม่ได้เลือก โอเคเป็นห่วงเวลาที่คุณปรับสภาพความสมดุลใจของตัวเองมากกว่าที่เรามองเห็นมองหารักใหม่ไหมก็มองหารักใหม่เหมือนกันนะไม่ใช่ไม่มองนะคะแต่การที่คุณมองหารักใหม่อ่ะเขาบอกมาว่าหนึ่งถ้าไม่ใช่คนที่ถูกใจหรือถ้าไม่ใช่เซนส์ที่คุณเห็นแล้ว ใช่เลยเนี่ยคุณไม่เอาคุณบล็อกทันทีนะคะอีกใจหนึ่งมันเหมือนกับว่าถ้าไม่ใช่เหมือนคนเดิมนะคะเนี่ยแหละคือคุณก็ไม่เลือกเช่นกันคือถ้าไม่ดีกว่าเดิมอ่ะอืมถ้าไม่ดีกว่าเดิมคุณก็ไม่เลือกเช่นกันนี่คือลักษณะของชาวดินนะช่วงนี้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น อย่าว่าแต่คุณมองหารักใหม่เลยค่ะเราก็ยังคิดว่ามีคนมา ขายขนมจีบให้คุณด้วยล่ะอืม เรามองแบบนี้นะมีคนขายขนมจีบให้คุณด้วยนะคะแต่คุณไม่สนใจเห็นมาก คุณบล็อกอะเรามองว่าลักษณะถ้าคนเจ้าชู้ประตูดินเนี่ยอย่าเข้ามาเลยถ้าคนลักษณะแบบ อือหือเขาเรียกว่าอะไรอะ มองแวบแรกแล้วแบบ ลักษณะแบบ กระลิ้มกระเหลี่ยคุณไม่เอาทันทีเลยอะค่ะนะคะแต่เรามองว่ามีนะ เรามองว่ามีนะคะอาจจะมีคนมาถูกใจคุณนะคะคนถูกใจคนนี้อาจจะเป็นชาวทางไกลก็เป็นไปได้หรือแม้แต่กระทั่งว่าเป็นคนต่างชาติก็ได้ด้วยนะคะหรือในลักษณะเป็นชาวธาตุลม นะคะ เรามองว่าอาจจะเป็นลักษณะที่ชาวธาตุลมหรือเปล่า หรือคุณไปรอคนธาตุลมมีคนธาตุน้ำเข้าหาคุณได้หมดนะคะตรงนี้แต่เขาบอกว่าคุณไม่เอาอ่ะคุณบล็อกคุณยังผิดหวังคุณยังเสียใจคุณยังรักคนหนึ่งคนหนึ่งเลยมีคนอื่นเข้ามาลายล้อมคุณไปหมดเลยอะแต่คุณไม่เอาอะค่ะคุณจะเลือกคนเนี้ยคุณจะเลือกคนเดิมนะคะแต่ในเรื่องราวของคนเดิมมันคือมันเหมือนกับว่า มันไม่ใช่ในมันไม่ใช่แล้วอะคือ คุณรู้อยู่เต็มอกว่ามันไม่ใช่นะคะมันก็เลยทำให้คุณมีเพดานในการเลือกคนสักนิดหนึ่งแล้วอีกอย่างเลยก็คือประเด็นเขาบอกมาว่า ไม่ว่าชีวิตของคุณตอนนี้จะเป็นยังไงจะอยู่ดีมีสุขยังไงคุณก็พอใจแล้วยอมรับสภาพได้แล้วกับชีวิตตัวเองแล้วนะคะคุณโอเคคุณอยู่ได้คุณแบบอยู่แบบอย่างเงี้ยอยู่แบบเศร้าๆอยู่แบบเหงาๆคุณก็อยู่ได้แต่ถ้าจะให้คุณไปคุยกับคนนู้นคนนี้แบบว่า อืมเจอคนลักษณะไม่ถูกใจไม่ใช่สเปคคุณก็ไม่เอาด้วยเช่นกันนะคะเพราะเขาบอกว่าคุณน่ะเลือกคนเพราะว่าคุณชอบคุณถูกใจจริงๆเลือกที่ใช่ไม่ใช่เลือกด้วยเหตุผลอ่าประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ สรุปให้ค่ะชาวดินค่ะ ไอ้ยะ ไอ้ยะ ทำไมเป็นอย่างนี้นะ โอเค ใครเข้ามาก็พอเถอะคุณแบบนี้เลยค่ะใครเข้ามาก็พอเถอะไม่เอาอะค่ะนะคะคุณบอกคุณไม่เอาคุณจะรอคุณจะขอแค่งานเงินขอคุณขอประสบความสำเร็จในชีวิตก็พอนะคะมีคนน่ะโอ้พร้อมหยิบยื่นไมตรีให้คุณเลยแหละขายขนมจีบให้คุณด้วยส่งขนมจีบให้คุณด้วยนะคะแต่คุณบอกว่าคุณไม่เอาอะขอก่อนเถอะขอให้ตัวเองอะ ฟื้นฟื้นคืนชีพเป็นชาวดินคนเดิมก่อนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคุณโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินอย่างเดียวเลยให้มีความสำเร็จให้มีความก้าวหน้าให้มีความมั่นคงเพื่อตัวเองอยู่ได้ในในอนาคตแล้วก็เพื่อตัวเองเอ่ออยู่ได้โดยแบบว่า พอใจพอใจกับชีวิตนี้แล้วอะไรประมาณนี้นะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณก็โอกาสอะมันเหมือนกับว่าคุณอะ ขอแค่ตัวเองเริ่มต้นชีวิตใหม่เท่านั้นเองเป็นชาวดินที่เต็มตัวนะคะแต่ไม่ใช่ชาวดินที่แบบว่ายังมีคนอื่นคามีคนคนในอดีตคาใจแล้วไปกับไปคุยกับคนนู้นคนนี้คุณบอกว่าคุณไม่ใช่คุณไม่เอาขอขอโฟกัสงานเงินก็แล้วกันอะไรประมาณนั้นขอให้มีชีวิตที่ดีดีนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็การเงิน โอเคนะนี่คือเรื่องราวของชาวดินค่ะมีคนมา อ่าส่งขนมจีบให้อ่ะเรามองแบบนี้นะคะแต่คุณบอกว่าคุณไม่เอาเท่านั้นเองแต่ถ้าคุณไม่เอาแล้วคุณคิดว่าคุณ happy กับชีวิตคุณ ตอนนี้ โอเคอันนั้นก็ขึ้นอยู่วิจารณญาณของคุณละแต่เขาฟ้องมาว่าช่วงนี้คนโสดชาวดินคุณก็อาจจะโฟกัสไปที่การงานการเงินอยู่ก็เป็นไปได้ขอโฟกัสในเรื่องของความมั่นคงของชีวิตมาเป็นหลักอันนี้เราก็ไม่ได้ว่าอะไรอันนี้ก็น่าจะเห็นด้วยเพราะว่าทุกวันนี้ รักอย่างเดียวอะ เรามอบความรักให้เขาไปอ่ะบางคนเขาไม่ได้มองถึงความรักอย่างเดียวเขามองถึงความมั่นคงด้วย เอ่อมองถึงความเหมาะสมเรื่องสังคมด้วยอะไรด้วยมันก็เลยทำให้หลายๆคู่รู้สึกว่าผิดหวังในความรักนะคะ คลิปนี้ของชาวดินก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ